นะคะ เมื่อคืนมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามา แม่เชื่อว่ามันเป็นคอมเมนต์สายเสี้ยมต้องระวังนะคะ หลายๆช่องเนาะมันเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมแม่กับลูกฟ้าใสจึงทะเลาะกันนะคะ <laughs> นี่ล่ะ มึงคือตัวเสี้ยมเลย มึงจำไว้นะ ไอ้พวกสายเสี้ยมทั้งหลาย กูจะไม่มีวันทะเลาะกับลูกฟ้าใส และอีกหลาย ๆ ช่องที่กูเชื่อว่าเขารักลูกอุ๋งอิง ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และกูก็ไม่เคยด่าลูกฟ้าใสนะ มึงอย่าคิดมาเสี้ยมกูเลย กูกับลูกฟ้าใสเนี่ย รู้จักกันตั้งแต่คดีบ้านกกอกและกูก็เป็นพันธมิตรกับลูกกูก่อนที่มาทำข่าวลูกอุ๋งอิงอีก กูไม่รู้ว่ามึงไปเสี้ยมใครบ้าง แต่มึงจะไม่สำเร็จถ้ามาเสี้ยมกู ลูกแม็กลูกฟ้าใสนี่คือกูรู้จักกันมาพอสมควรนะนี่เข้าสู่ปีที่สองแล้ว ที่สองที่สามไม่รู้ละนะคะ อย่ามาใช้คำว่า โอ๊ยทำไมคุณแม่จะต้องด่าไอ้พี่ฟ้าใสด้วยกูด่าอะไร กูมีแต่ให้กำลังใจลูกกู กูไม่เคยด่าลูกค่ะ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยนะมาเรียกกูเป็นแม่ ลับหลังไปด่ากู กูก็ยังไม่ว่ามันเลย <laughs> กูจะไปด่าทำไม คนอย่างกูอะรักแล้วรักเลยค่ะ รักไม่มีเปลี่ยนแปลง หรือและลูกบางคนของกูเนี่ยนะอดีตก็เป็นลูกมานับถือกูเป็นแม่ ทุกวันนี้มันก็ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นคือด่ากูเกือบทุกวัน แต่ลูกกูก็มาบอกกูแล้วนะว่าแม่ต้องขอโทษแม่ด้วย ที่ต้องไปอยู่ฝั่งตรงข้าม เพราะไม่รู้ว่าเขาด่าแม่ แม่บอกไม่เป็นไร มึงคือลูกกู มึงจะด่าแม่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่มึงจำไว้อย่างนึง มึงคือลูกแม่ และกูก็รักมึงไปแล้ว มึงจะด่าหรือไม่ด่า มึงก็คือลูกกูนั่นแหละถ้ามึงนับถือกูนั่นน่ะความสัมพันธ์จะสิ้นสุดทันที ถ้ามึงไม่นับถือกูแล้ว ถ้ามึงไม่นับถือแม่หญิงคนนี้แล้ว มันก็คือสิ้นสุด แต่ถ้ามึงยังบอกว่ายังรักเคารพแม่หญิง มึงก็คือลูกกูนั่นแหละนะ ไอ้พวกสายเสี้ยม กูไม่เคยว่าลูกฟ้าใส กูมีแต่ปกป้องและก็ให้กำลังใจเขา แต่กูก็พอรู้แหละไอ้พวกมึงเนี่ยก็คือแบบ จะทำยังไงดีนะ ให้ FC ที่คอย support ลูกอุ๋งอิงเยอะๆมันแตกคอกัน ทำยังไงนะจะให้ ช่องพี่หญิงพารวยเนี่ย สายที่ว่าช่วยปกป้องน้องให้มันหลุดออกจากวงจรสาวน้อยหรืออุ๋งอิง <laughs> มึงจะไม่มีวันสำเร็จ ขนาดเขาด่าลูกกูอ่ะคนในวงสาวน้อยด่าปสดลูกกูกูยังไม่ว่าอะไรเขาเลย <laughs> อีหลี กูแยกแยะค่ะ เพราะวงสาวน้อยที่รักปสดก็มี วงสาวน้อยที่ไม่เคยด่าปสดก็พอมี แต่กูก็บอกลูกกูแล้ว ใครที่ไม่ด่าปสดไปปกป้องเขานะลูก ส่วนใครที่ด่าปสดก็จำไว้ กูจะสอนลูกกูแบบนี้ แต่สำหรับเรื่องฟ้าใสเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ที่กูจะด่าลูกกู และลูกฟ้าใสเขาไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งที่กูมองเห็นเขาเชียร์อุ๋งอิงอย่างเดียวเขาไม่ยุ่งกับใครฟ้าใสนะ แต่กูก็ได้ข่าวมาว่ามึงไปเสี่ยม อีกช่องนึงแหละ ว่ากูด่าหรือมันด่ากู <laughs> กูก็ไม่สนใจ เพราะว่ากูก็ไม่ให้ราคา ถ้าใครจะด่ากูหรือมันจะไม่ด่ากูก็ไม่ได้ว่าอะไร เหมือนช่องลูกลันแบบเนี้ย ลูกลันกูอาจจะไม่ได้ไปคอมเมนต์แต่กูก็ไปกดไลค์ให้ลูกกูทุกวัน กูบอกตรงนี้เลยมันช่องมาดามหน่อยถามว่ากูไปคอมเมนต์ไหมกูก็ไม่ได้คอมเมนต์ แต่กูก็ไปกดไลค์แกทุกวันเหมือนกัน <laughs> เนาะ กูไม่ทะเลาะกับใครอยู่แล้ว คนที่จะเป็นศัตรูกับกูได้คือมันด่าสาวน้อย แล้วด่าลูกอิงเท่านั้น นอกนั้นกูไม่ประกาศศัตรูกับใครทั้งสิ้นเพราะหน้าที่กูคือมาปกป้องวงสาวน้อยกูคือ FC และกูจะไม่มีวันทำร้ายคนที่เขาช่วยเหลือลูกอุ๋งอิง อย่างหนักหน่วงคือลูกฟ้าใสนี่คือมันไม่พูดถึงใครมันพูดแต่ลูกอิงมันก็ให้มันทำอะไรมันพูดถึงลูกอิงทั้งวันทั้งคืนเลยลูกฟ้าใสน่ะกูจะไปด่าลูกกูเพื่ออะไร กูก็รักของกูเหมือนกัน นะ มึงจะคอมเมนต์จะมาพูดมาเสียมอะไรมึงดูกูด้วย แต่กูอาจจะไม่ได้ฉลาดมากแต่กูอาจจะโง่นิดๆหน่อยๆ แต่กูก็มีรักแท้ให้ทุกคนที่เป็นพันธมิตร กูมีรักแท้ให้คนดีหลายๆคนนะ เนาะ อย่ามาคิดเสี้ยมกูเลย กูไม่ให้ราคาพวกมึง แต่ทำไมกูจึงมาพูด เพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเชื่อที่มึงมาคอมเมนต์เมื่อคืนน่ะ ว่ากูด่าลูกฟ้าใส กูทะเลาะกับลูกฟ้าใส กูไม่เคยทะเลาะกับลูกกูเลย กูมีแต่ชื่นชม กูมีแต่ปลอบใจ ในวันที่ลูกกูไม่สบายใจ กูนี่แหละเป็นคนที่ขึ้นไลฟ์ให้กำลังใจลูกฟ้าใส มึงไปอยู่ตรงไหนมา เอ๊ะ หรือว่ามึงมัวแต่ไปดูดอะไรมาเหรอ มึงแล้วไม่เห็นภาพของความเป็นจริง มึงมาเสี้ยมกูเนี่ยนะ โถ น่าเวทนาจังเลยอะ ทีหลังจะเสี้ยมอะไรมึงต้องดูด้วย ดูดีๆ เช็คดีๆ ว่าคนอย่างกูมั่นคงแค่ไหน ขนาดมีคนด่ากู กูยังไปช่วยเขาเลย เขาเคยด่ากู กูก็ยังไปช่วยเขา เพราะกูเอา 1 2 3 4 5 บวก 6 มาบวกลบคูณหารแล้ว ส่วนที่เขาด่ากูก็ไม่เท่าไหร่ ส่วนที่เขาดีกูก็มานั่งคิดทบทวน ส่วนดีเขาก็มี ส่วนไม่ดีเขากูก็เลือกที่จะมองผ่าน เพราะบนโลกใบนี้จะให้ใครมารักเราทั้งหมด 100% มันเป็นไปไม่ได้ มึงอย่าอินกับโซเชียล เนาะ แล้วมึงอย่าไปเสี้ยมคนโน้นเสี้ยมคนนี้เลย คนอย่างมึงอยู่ก็ไม่ได้ตายก็ไม่ได้ วิ่งเสี้ยมคนนั้นวิ่งเสี้ยมคนนี้ เลวนะเราเนี่ย มันไม่ได้เลวธรรมดานะ เลวเลวเข้าไปในเส้นเลือดน่ะ น่าสงสารมึงจังเลย แสดงว่าชีวิตมึงคงหาความสุขไม่ได้นะ เนาะ <laughs> วิ่งเสี้ยมคนโน้นวิ่งเสี้ยมคนนี้ แต่เอ๊ะกูก็เริ่มสงสัยแล้วว่า ไม่ใช่ น่าจะเป็นมึงนี่แหละที่ไปด่าบอสนกอะ แกล้งว่าเป็น FC สาวน้อย แล้วไปด่าบอสนก นามวิหก ทำไมต้องไปเล่นเอาใจเจ้าภาพ ที่เจ้าภาพคนนั้นด่าสาวน้อย <laughs> ตายแล้วว่าก็ดีนะที่บอสนกเขาก็มีสติ เขาเลยไม่ได้ด่าสาวน้อย บอสนกเขาก็พูดมีเหตุผล และเขาจะให้เขาไปทำยังไง เขาคือผู้รับ เขาเรียกว่าผู้รับงาน หรือเขาเป็นลูกจ้างก็ได้ เจ้าภาพจ้างเขาไป เขาก็แสดงเต็มที่ และอีกอย่างระยะทางงานต่อไปของเขามันไม่ไกล บอสนกเขาก็เล่นถึง 7 โมงได้ แต่สาวน้อยต้องขับรถไป 200 กว่ากิโล เขาให้เต็มที่ก็ไม่เกิน 6 โมง อันนี้มึงก็ไปแซะบอสนกอ้างตัวว่าเป็นสาว FC สาวน้อย อันนี้ก็ฝากถึง FC บอสนกนะคะ นามวิหกเนาะ FC สาวน้อยเข้าใจในบริบทของบอสนกนามวิหกนะคะ ไม่มีใครตำหนิบอส เพราะกูก็คือ FC บอสนก FC ลูกอาไอ FC ลูกยูกิ เออ นะจ๊ะ แล้วบอสนกก็ ติดอยู่ในลำดับของหมอลำยอดนิยม บอสนกเขาอยู่ในกระแสตลอด ที่ติดอยู่ในกระแสมีระเบียบ ใจเกินร้อย ปฐมบันเทิงศิลป์ ใครอีกคะ คุณแพ้วพราว คุณพัชรี แล้วหลายๆวง แต่ที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยแหละคือสาวน้อย แล้วก็คุณบอสบอย คุณระเบียบวาทศิลป์ คุณปฐมบันเทิงศิลป์ บอสนก คือนี่ที่แม่มองว่าพวกเขาอยู่ในกระแส เป็นหมอลำที่มีคนจ้างเยอะที่สุด บอสนกก็ไม่ธรรมดา บอสนกก็รำเพราะมาก แม่ก็เป็น FC ของบอสนก มึงก็อย่าไปเสี้ยมเขาเลยค่ะ ขออภัย บอสนกเนี่ย เขาเป็นพันธมิตรกับสาวน้อย เขานับถือเป็นพี่เป็นน้องกัน พี่เป็นน้องนะ เข้าใจบ่ และบอสนกเปรียบสาวน้อยเป็นบรมครูหรือเป็นอาจารย์ เพราะเป็นวงที่เก่าแก่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง สมัยคุณพ่อสงกรานต์ บอสนก แม่ก็ขอบคุณบอสนกนะคะ ที่ให้เกียรติบอสโจเนาะ ให้เกียรติวงสาวน้อย ยกเป็นชั้นบรมครูก็ว่าได้ สายเสี้ยม มึงต้องคิดเยอะหน่อยนะ <laughs> กูในฐานะ FC สาวน้อย กูจะบอกตรงนี้เลย FC สาวน้อยไม่เคยไปกระแนะกระแหนบอสนก พวกเราเข้าใจการทำงาน ถ้าทุกอย่างมันดำเนินไปด้วยดี เจ้าภาพให้เกียรติเขาก็เล่น แต่บังเอิญสาวน้อยโดนดูถูกเหยียดหยาม พวกเราไม่ได้เล่นงานบอสนก แต่พวกเราเล่นงานไอ้ผู้ใหญ่บ้านคนนั้น นั่นคือตัวแปรไม่เกี่ยวกับบอสนกนะคะ เนาะ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่เจอกันในไลฟ์สดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ